นยุมันไว้อะนะครับพอไปนะครับ FC มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับมันก็มีเหลืออยู่กลุ่มนึงอะนะครับที่จำเลยมองเห็นว่านะครับเป็นงัวเป็นควายเป็นเขาอยู่นั่นนะนะครับนะครับพอจะหากินกับพวกนี้มันได้มันก็ยังดีนะครับที่มันยังเหลือนะครับยังเหลือนะครับพอที่จะช่วยโอนช่วยอะไรได้นะครับแต่มันก็ไม่บูมเหมือนแต่ก่อนแล้ว นะครับไม่บูมเหมือนแต่ก่อนนะครับนะเพราะความหลงไหลคลั่งไคล้นะครับเหมือนกำนันเมื่อก่อนเห็นไหมไปมองดูจากไงกำนันมันเป็นคนดีกำนันมันเก่งเนี่ยนะครับโอ้ยนะครับอยากหอมแก้มอยากจูบกำนันเนี่ยนะครับ นะครับเดินแขนกว่าง <laughs> กังนะครับเห็นไหมล่ะนะครับเห็นไหมไปมองดูยังไงนะครับก็เหมือนนะครับในกับอีเธอกะเห็นไหมไปไหนก็เดินหลังค่อมอย่างเงี้ยนะครับนะครับงอกๆเหมือนอย่างกุ้งนะครับนะครับไปไหนมาไหนก็อย่างกุ้งก้าวก็เนิบนับเนิบนับเดินนี่นะ ครับเห็นไหมนะครับพอมันเปลี่ยนนะครับถ้ามันเดินนะครับก็ดูดีหน่อยนะครับออกงานคงเก่งเต็มที่นะครับออกงานคงเก่งเต็มที่เวลาเดินนะครับเวลามาเดินเนี่ยก็เดินนะก็หลังค่อม สายไปสายมานะก็เอวนะก็หลังมันจะอย่างนี้นะก็เวลามันเดิน นะครับนะครับใช่ค่ะนะครับมันไม่เงินไม่ใช่ทำการนะครับส้วมซึมนะครับอยู่กกส้วมซึมนะครับไปบ้านนะครับบอสซิเบิลก็ส้วมซึมนะครับนะสร้างส้วมนะครับไปบ้านพ่อของมันก็สร้างส้วมมาดงบอกก็สร้างส้วมมันเป็นนะครับพี่น้องของหนอนมั่งนะครับกันดังนั้น นะครับนะจริงๆนะครับแม่วิไลเแม่วิไลนะครับช่างนะครับนึกได้นะครับ นะครับมันไปนะครับสร้างนะครับไปนะครับอาละบ้านใครนะครับไปสวนนะครับนะ ไปสวนของใครนะครับช่องอะไรอ่ะนะครับเพื่อนเขาอ่ะนะครับนั่นแหละก็ impossible นะครับนะอันนั้นก็ส้วมซึมนะไปสร้างส้วมนะครับนะไปสร้างส้วมนะครับไปที่ไหนมันสร้างได้ส้วมอ่ะนะครับสงสัยนะครับมันนะครับ ในตัวมันมีแต่เสีย นะครับมันไม่มีดีเลยนะครับนะครับตอนมันไล่มีแต่ FC ของมันทั้งนั้นในที่ช่วยกันอวยนะครับ แต่ผมเข้าไปเม้นอยู่นะครับคนเดียวนะครับที่เข้าไปว่านะครับให้มันนะครับ <laughs> นะคุณพระกลาภูมินะครับแน่จริงเหลือเกินนะครับนะครับส้วมกูอยู่ไหนส้วมกูอยู่ไหนนะครับมันจะต้องร้องแบบนี้ถ้าไม่มีสติแตกนะครับมันคิดถึงแต่เรื่องส้วมนะครับเพราะว่าสร้างส้วมที่บ้านมันนะได้เงินไม่ใช่น้อยนะครับนะการสร้างส้วมนะเพราะฉะนั้นนะมันจึงเห็นส้วมมีบุญมีคุณนะครับมันไปไหนมาไหนก็สร้างแต่ส้วมต้องโอนเงินให้มันนะ ต้องโอนเงินให้มันนะครับจะบอกให้ นะครับนะต้องโอนเงินให้มันนะถ้าซื้อนะครับวัสดุให้มันมันไม่เอา นะครับนะเหมือนนะครับร้านวัสดุเขานะครับมีใจเป็นบุญนะครับก็อยากนะครับให้มันนะครับเพราะเขาเคยไปบ้านมันมาไปส่งของนะครับ นะครับเสี่ยออสอ่ะนะครับมันไม่มีที่ขี้ที่เยี่ยวนะครับปวดขี้ปวดเยี่ยวนะครับต้องไปเยี่ยวรดต้นข้าวเอานะครับนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงนะครับนะครับ ไปขอนะครับเอาเงินสนับสนุนสร้างส้วมนะครับซื้อของเขาได้ นะครับแล้วเป็นไงนะครับจำเลยก็ไม่เอานะครับนะมันต้องโอนเงินให้มันนะครับนะครับโอนเงินให้มันมันถึงจะเอานะครับนี่แหละครับเขาเรียกว่านะครับคนมันนะครับไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะมันถึงจะสะสมนะครับไม่รู้จะพูดยังไงมันถึงจะสะสมนะครับนะ จริงก็คุณยุพินนะครับนะครับพอสติแหลกแล้วก็จะร้องหานะครับแบบเงินนะครับหลอกเขานะครับจริงๆนะครับเดี๋ยวนะครับจำเลยนะครับตอนนี้นะครับมันกำลังจะดึง FC นะครับ มันคิดว่านะครับ FC ที่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไปนะมาพูดแบบนี้นะครับส่วนมากนะครับก็จะไปอยู่ทางฝั่งน้าแตก็จะดึง FC ผู้ใหญ่ทางฝั่งน้าแตมั้ง นะครับว่าน้าแตก็ทำนะครับน้าแตเป็นส่วนร่วมนะครับร่วมกับใครอ่ะนะครับนะ นะครับเหมือนนู่นนะครับปู่มุนีก็ไปเล่นอีก นะครับปู่มุนีก็ไปเล่นอีกนะครับปู่มุนีก็นะครับนะก็นะครับผีเข้าผีออกนะครับนะอันนั้นก็นะครับเป็นคอนเทนต์ของแกนะครับอย่าไปใส่ใจนะครับปู่มุนีนั่นนะครับ เป็นคอนเทนต์นะครับเป็นคอนเทนต์เฉยๆมันไม่ใช่เรื่องจริง นะครับนะใครจำได้มั่งอะตอนนั้นนะครับที่มันนั่งกินข้าวนะครับบนโถส้วมเห็นแล้วทุเรศสิ้นดีนะครับนะ มันก็เอาถ้วยแกงถ้วยอะไรมาวางอ่ะบนนี่นะครับนะบนส้วม นะครับนะครับมาวางบนส้วมนะครับ แล้วมันก็นั่งตักนั่งกินนะมันคิดว่านะของคนบ้านๆอะไรอย่างนี้นะครับนะครับซึ่งนะก็มันก็ผิดแผกนะครับผิดแผกไปเป็นอย่างมากนะครับแม่วิไลมันไม่เห็นลงศพไม่รู้จักบาปจากบุญนะ